ไปค่ะ รางวัลนางเอกสร้างสรรค์ดีเด่นค่ะ ได้แก่ คุณรณิตาเตชะสิทธิ์ค่ะ ผู้เชิญรางวัลคุณอัญชิตถาอิดรัตน์ค่ะ อยู่ไหมคะคุณรณิตาเตชะสิทธิ์ มาแล้วนะคะกับรางวัลนางเอกสร้างสรรค์ดีเด่น ในพิธีประกาศรางวัลมณีเมขลาครั้งที่ 3 ประจำปีนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รางวัลนางเอกสร้างสรรค์ดีเด่นนะคะ ยินดีด้วยค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลผู้จัดละครโรแมนติกแฟนตาซีดีเด่นค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับคุณรณิตาเตชะสิทธิ์นะคะ กับรางวัลนางเอกสร้างสรรค์ดีเด่น รางวัลต่อไปค่ะ รางวัลผู้จัดละครโรแมนติกแฟนตาซีดีเด่น